สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยครับ วันนี้บ่าวป้อมนะครับนำนาข้าวโบราณอายุกว่า 6,000 ปี เก่าแก่ที่สุดในโลกมาให้ชมครับ จากข่าวนะครับ ตะลึงนาโบราณ เดลี่เมล์ รายงานการค้นพบครั้งสำคัญในประเทศจีน หลังจากทีมนักวิจัยของสถาบันโบราณคดีและวัตถุ ทางวัฒนธรรมเจ้อเจียงร่วมกับสถาบันวิจัยการจัดการ มรดกทางวัฒนธรรมหนิงโปเปิดเผยว่านาข้าวเก่าแก่ที่สุดในโลก พบนะครับพบนาข้าวเก่าแก่ที่สุดในโลก สันนิษฐานมีอายุมากกว่า 6,000 ปี นอกแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีวัฒนธรรมเหอหมู่ตู้ วัฒนธรรมหินยุคใหม่ของจีนในเมืองอู้เหยามณฑลเจ้อเจียงทางภาคตะวันออก ซึ่งมีอายุระหว่าง 5,500 ถึง 3,300 ปีก่อนคริสตศักราช นายหวังยงเลยนะครับ นักโบราณคดีจากสถาบันโบราณคดีเจ้อเจียง ระบุว่านาข้าวโบราณผืนนี้มีรูปแบบ คล้ายตารางหมากรุก ขนาดราว 222 เอเคอร์ หรือกว่า 560 ไร่ และเบื้องต้น ทีมนักโบราณคดีขุดสำรวจไปแล้ว 1 เอเคอร์ ประมาณ 2.5 ไร่ นาข้าวดังกล่าวมีรูปแบบที่แตกต่างกันในช่วง 3 ยุคก่อนประวัติศาสตร์และกินเวลากว่า 2,000 ปีโดยผืนนาที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุราว 4,300 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งการค้นพบครั้งนี้ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่านาข้าวผืนแรกที่พบมีอายุราว 3,000 ปี ขณะเดียวกัน การศึกษาวิเคราะห์ DNA ของข้าวโบราณเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อน ที่นำมาเปรียบเทียบกับข้าวในปัจจุบันเผยให้เห็นว่ามนุษย์ยุคแรกกินข้าวหลากหลายชนิด มากกว่าเมื่อเทียบกับ สายพันธุ์ข้าวเพียง2ชนิดในปัจจุบันคือข้าว จาโปนิก้าและข้าวอินดิก้า นอกจากนี้ยังพบหลักฐานเปลือกข้าวซังข้าวโพดและเมล็ดพืชในดิน ซึ่งสามารถย้อนไปถึงสมัยวัฒนธรรมเหลียงจู เราค้นพบหมู่บ้านก่อนประวัติศาสตร์ 5 แห่งในพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตรรอบๆนาข้าวด้วยนายหวังระบุเพิ่ม และหวังว่าทีมนักโบราณคดีกำลังเดินหน้าขุดค้นส่วนต่างๆของนาข้าวขนาดมหึมาแห่งนี้ นะครับ จากรูปนะครับพี่น้องครับจะเห็นว่ากว้างมากครับ จีนนี่ก็เก่งนะครับ นาข้าวโบราณยังขุดค้นได้นะครับเพิ่งขุดนะครับ กว่า 560 ไร่ สงสัยนะครับ นาข้าวโบราณอายุ 6,000 ปีจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วครับ สตอรี่เยอะนะครับตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ พี่น้องนะครับท่านใดชอบนะครับ นาข้าวโบราณอายุ 6,000 ปีนะครับเก่าแก่ที่สุดในโลก อย่าลืมกดใช้กดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปนะครับ แล้วเจอกับบ่าวป้อมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ